สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ให้วิเคราะห์แปลนบ้านของท่านนะครับ ก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง channel ของอาจารย์นะครับ ชื่อว่าฮวงจุ้ยชนะจน ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ของอาจารย์นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์นั้นเป็นที่ปรึกษาบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ย ดูฮวงจุ้ย ออกแบบโลโก้ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ให้กับลูกศิษย์หลายๆท่านนะครับ เพื่อนำพาความสำเร็จให้แก่ตัวท่านนะครับ เคล็ดลับวิชานะครับ ที่อาจารย์จะใช้ในการดูฮวงจุ้ยครับ ก็มีชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคนนะครับ ชะตาฟ้าเมื่อดวงเราดีนะครับ เรารีบจะไขว่คว้าโอกาสไว้นะครับ ส่วนชะตาดินนะครับ คือชัยภูมิที่ตั้งที่ดี เวลาเรา ดวงดีเราก็เหมือนมีเสือติดปีกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือชะตาคนนะครับ เราต้องมีความขยันมานะอดทนนะครับ และความสำเร็จจะมาสู่ตัวเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริการของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับ ก็คือจะดูการ กระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ให้กับธุรกิจของท่านหรือบ้านของท่านนะครับ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาของท่านและคนในครอบครัวนะครับ หรือตรวจสอบทิศอสูรประจำปีว่า ปีนี้ ท่านสามารถก่อสร้างบ้านของท่านได้หรือไม่นะครับ และที่สำคัญอาจารย์ก็มาดูดวงชะตาของคนในบ้านครับ เพื่อหาตำแหน่งของบ้านหรือ บริษัทออฟฟิศนะครับ ส่งเสริมเรื่องโชคลาภการเงินนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกที่เชิญอาจารย์ไปดูหน้างานจริงครับ เราก็มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์กันได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ @logo888 นะครับ วันนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ที่ลูกศิษย์ได้ส่งมานะครับ รับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ สิ่งที่อาจารย์ดูก็คือมีชัยภูมิติลี่ภายในประตู เตาไฟเตียงเจ้าที่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ลูกศิษย์ได้ส่งแปลนมาครับเป็นแปลนที่ไม่ได้ดู วัดองศาทิศทางนะครับ เป็นการดูเบื้องต้นและไม่ได้ผูกกับดวงชะตานะครับของ คนในบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับคือแปลนชั้นล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับสิ่งที่ลูกศิษย์ได้ส่งมาคือเขาถามว่าบ้านนี้เป็นบ้านอกแตกหรือไม่นะครับ1 2 3บันไดขั้นขี้นะครับ ประตูเปิดตรงนี้สเปซตรงนี้นะครับเป็นลานเหม่งตึงก่อนที่จะเข้าประตูบ้านมีสเปซน้อยจนเกินไปนะครับควรที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มขนาดพื้นที่บริเวณหน้าประตูนะครับให้เป็นพื้นที่โล่งนะครับเพื่อ กักเก็บพลังก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับก็คือพลังชีมงคลที่ดีนะครับ ควรจะขยายประตูทางเข้านะครับ แล้วก็พอเปิดเข้ามานะครับความลึกนะครับ หน้านี้น่าจะเป็น ถ้าดูจากระยะอันนี้12เมตร3เมตร50 3เมตร50ลึกเข้ามา12เมตร แบบนี้เขาเรียกว่าบ้านอกแตกได้นะครับเพราะลึก มีความลึกจัดนะครับ ควรที่จะเปิดมาแล้วเจอผนังทึบนะครับผนังกำแพงทึบนะครับ แล้วก็ พอเปิดเข้ามาแล้ว บันไดทางขึ้น ตรงนี้ บันไดทางขึ้นนั้นไม่ควรที่จะอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับควรที่จะขยับไปอยู่บริเวณกลางบ้านนะครับหรือ ด้านท้ายของบ้านนะครับ อันนี้บันไดควรย้ายนะครับ หรืออยู่บริเวณ โซนหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเสียนะครับบันไดจุดเสียประตู ลาน บริเวณหน้าประตูเล็กเกินไปหรือแคบเกินไปนะครับถือว่าไม่ดีนะครับเปิดมาอันนี้จะไม่แน่ใจเป็นห้องอะไรนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เปิดเข้ามาอีก คือตัวสื่ออาจไม่เห็นนะครับแต่ถามว่า เมื่อเราทำออกแบบบ้านบ้านอกแตกนะครับก็จะมีปัญหานะครับทำให้ มีปัญหา เรื่องการงานการเงินนะครับสุขภาพนะครับได้นะครับ ท่านนี้เป็นห้องนอน เปิดเข้ามา อันนี้เป็นห้องน้ำ เปิดเข้ามาไม่เจอชักโครก ตำแหน่งซิงค์น้ำ เตาไฟ ควรจะอยู่ตรงนี้ นี้ออกประตูหลัง บริเวณนี้ประธานบ้าน ควรเป็นผนังทึบนะครับ เพื่อเป็นความมั่นคงนะครับ บริเวณนี้กำแพงนี้ ควรเป็นผนังทึบนะครับ ก็สิ่งที่อาจารย์จะดูก็คือประตูนะครับ ประตูนั้นมีโชคลาภหรือไม่นะครับ ประตูนี้ ขาดโชคลาภนะครับ พอเข้ามาจุดศูนย์กลางบ้าน จุดไทจี ก็ถือว่าไม่มีสิ่งของวางนะครับ หรือตั้งน้ำนะครับ ถือว่าดีอยู่ แต่ว่าระยะ ทางเดินนั้นลึกเกินไปนะครับ ทำให้เป็นบ้านอกแตกได้นะครับ ส่วนประธานบ้านอาจารย์ไม่แน่ใจควรเป็นผนังทึบนะครับ ส่วนห้องน้ำห้องครัวควรที่จะแยกห้องนะครับ เปิดมาจะทำให้ ห้องครัวมองเห็นห้องน้ำทำให้สุขภาพนั้นไม่ดีนะครับ มีปัญหาสุขภาพได้นะครับ เราก็มาดูทิศทางว่าตอนนี้ตกตำแหน่งทิศทางอะไรก็จะ บอกเรื่องราวของโลกได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราขึ้นมาที่ชั้น2นะครับ เดินมาชั้น2อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ เปิด ประตูมา ถ้าเป็นห้องนอนก็อาจจะต้องเป็นเตียงอยู่บริเวณนี้ ผนังทึบนะครับ ห้องนอนไม่ได้นอนอยู่ใต้เตาไฟก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ควรทำฉากกั้นนะครับ เพื่อเปิดมาไม่เจอห้องน้ำนะครับ ต้องดีไซน์ใหม่นะครับ บริเวณนี้นะครับ หน้าห้องน้ำน่าจะเป็นระเบียง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตรงนี้ผมไม่แน่ใจน่าเป็นระเบียง แต่ไม่รู้ออกไปได้หรือเปล่า ก็ สรุปว่าบ้านหลังนี้นะครับ คือ มีการออกแบบที่ผิดหลักฮวงจุ้ยเยอะมากนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นห้องรับแขก เป็นโซฟาชั้นหนึ่งนะครับ เป็นทีวี อันนี้เป็นห้องนอน ก็สามารถทำได้ แต่ถามว่าโดยแปลนภาพรวมแล้ว มีจุดเสียฮวงจุ้ยเยอะจนเกินไปนะครับ ควรที่จะปรับรูปแบบใหม่เลยนะครับ ในการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ มีหลายจุดนะครับที่เราควรแก้ไขนะครับ ชั้นบนไม่มีปัญหาครับ สิ่งที่ข้อดีคือห้องน้ำชั้นบนกับชั้นล่างตรงกันถือว่าดีนะครับ แล้วก็ห้องนอนอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนล่างครับ ตรงกันก็ถือว่าดี ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ คือแปลนบ้านหลังนี้บ่งบอกได้เป็นบ้านอกแตกนะครับ ทำให้มีปัญหาเรื่องการงาน การเงินสุขภาพนะครับ ก็ควรระวังนะครับในการที่เราอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจให้อาจารย์ออกแบบแปลนบ้านให้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ Line ID ได้นะครับ พิมพ์ @logo888 นะครับ หรือจะมาปรึกษาตรวจแปลนบ้านฟรีเบื้องต้นนะครับ ฟรีเบื้องต้น ก็ @LINE อาจารย์มาได้นะครับ แต่เรามีกฎกติกานะครับ คืออาจารย์จะขออนุญาตนำแปลนบ้านของท่านมาเผยแพร่ ในช่อง Channel ต่างๆ และคลิป YouTube นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจ ก่อนที่จะออกแบบ หรือก่อนที่จะออกแบบบ้านหรือก่อนที่จะสร้างบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ในช่อง Channel ของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ